สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนแรกค่ะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมีนค่ะ กรกฎแล้วก็พิจิกนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมีน กรกฎพิจิกในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆเนาะ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ ขอแค่ตัวคุณเองอะค่ะ มีคนให้คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้ ไม่ว่าปัจจุบันคุณและเขาจะคบหากันอยู่ในสถานะอะไรนะคะ โอเค ในเดือนที่ดาวย้ายโครมๆกันแบบนี้ นะคะ อ่ะ เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร ขอไพ่ให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ ไพ่เก้าไม้ ธนาบอกฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อย เอ่อ บางท่านถ้ามีความรักความสัมพันธ์อยู่ มันน่าจะอยู่ในจุดที่คุณมีความรู้สึกแบบ อยากให้มันดีกว่านี้ ไม่ชอบสถานะที่มันเป็นอยู่นะปัจจุบัน มันดูเหนื่อย อืม หรือในบางท่านถ้าคุณเป็นคนโสดเลยแล้วไม่มีใคร มันคือการรอ รอจนเงิบ รอจนมีความรู้สึกว่า จะมากี่โมง จะมาได้ยัง อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ ขอไพ่หน่อย สถานการณ์ในความสัมพันธ์ของชาว ธาตุน้ำคุณและเขาค่ะ ควีนดาบ ความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้คุณอารมณ์เสียอยู่ทุกวี่วันก็ได้นะ ทำให้คุณกลายร่าง เวอร์ชันแบบนางมารร้าย ในแบบที่แบบฉันก็ไม่อยากเป็น แต่ฉันก็ต้องเป็น แต่ว่ากับความสัมพันธ์ที่มันเหน็ดเหนื่อย กับความสัมพันธ์ที่มันไม่สบายใจอะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ เราควร ให้ความยุติธรรมกับตัวเองหรือเปล่า สิบถ้วยไพ่ที่ใครๆก็อยากมี ถ้าได้มีโอกาสใช้ชีวิตคู่หรือมีความรักความสัมพันธ์ คุณเองก็ปรารถนา คุณเองก็พยายามที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันไปถึงจุดนี้ แต่กว่ามันจะไปถึงจุดนี้ มันยาก บางเคสอ่ะ มันคือสถานการณ์ที่คุณ ให้โอกาสกับความสัมพันธ์ อดทน รอคอย เฝ้ารอ เพื่อให้ได้คอมมิตเมนต์ แต่ในบางท่านน่ะ คืออยู่ในจุดที่ได้ความสัมพันธ์มาละ แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่ มันต้องรักษาไว้อะ อืม มันต้องรักษาไว้เพราะว่า ความสัมพันธ์มันไม่เป็นไปอย่างใจ การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่มันคือจุดเริ่มต้น มันไม่ใช่แฮป มันไม่ใช่จุดจบอะ มันคือจุดเริ่มต้น อืม ซึ่งคุณก็เลยมีความรู้สึกเหมือนฉันจะต้องทำไง เพราะอุปสรรคก็เยอะ อืม ไพ่หกเหรียญ ในบางเคสอะ อยู่กับความสัมพันธ์เวอร์ชั่นที่เป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะ support เรื่องของสภาพคล่อง หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุ่มเทเวลาใดๆก็ตามนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ที่คุณทุ่มเทที่คุณลงทุนกับมันมากๆอ่ะ เพราะคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่ finally เนี่ย ปลายทางมันจะเป็นสิบถ้วยแบบเนี้ย happy ทั้งคุณ happy ทั้งเขาอะไรเงี้ยนะคะ Hangman ในบางเคสอ่ะ คุณอาจจะคิดถึงใครสักคนหนึ่ง ซึ่ง อ่ะ บางเคสเป็นคนเก่าได้ แต่บางเคสจะใช้คำว่าคนเก่าก็ไม่เชิง คือเป็นคนที่เคยรู้จักกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ สถานะมันไม่พัฒนาปะ มีความรู้สึกว่าสถานะในความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาค่ะ ชาวธาตุน้ำ เอ่อ คุณอาจจะไม่ต้องการในเวลานั้นเองก็ได้ เพราะมีความรู้สึกเหมือนแบบ คุณกำลังมีเรื่องอื่นให้สนใจมากกว่าเขา แต่มันก็สามารถหมายถึงณเวลานั้นคุณพยายามแล้ว แต่มันไม่ work ก็ได้ แล้วในเวลานี้คุณก็ดันคิดถึงความสัมพันธ์นี้ขึ้นมา ก็เป็นได้นะคะ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อย มีไพ่หนึ่งไม้ อืม ความสัมพันธ์นี้มีแรงดึงดูดกันสูงนะ รู้สึก รู้สึกเหนื่อย แต่มันก็เติมเต็ม อืม รู้สึกว่าเหนื่อย แต่มันก็เติมเต็ม เหมือนเป็นคนที่ใช่ของกันและกันได้ สถานการณ์ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสิ บางท่านน่ะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจริงๆอ่ะ หนึ่งไม้คือไพ่ที่อยากแบบ อยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์ในทุกๆวัน เหมือนอารมณ์เหมือนไม่อยากทำงานออฟฟิศนี้แล้วอะ เออ อยากลาออกอะไรเงี้ย ความสัมพันธ์นี้ก็ให้ฟีลลิ่งแบบนั้นเหมือนกันนะ ชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกเสียความรู้สึก รู้สึกเสียดาย รู้สึกอะไรหลายๆอย่าง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะคุณค่อนข้างทุ่มเท บางคนทุ่มเทเวลา บางคนทุ่มเทแรงกายแรงใจ บางท่านแรงตังด้วยเนี่ย Hermit ชาวกัน มันมีแต่คำว่าเงียบอะมันมีแต่คำว่าเหงา มันมีแต่แบบ ทำไมมีคู่เหมือนไม่มีอะ อย่างเงี้ยได้ หรือบางคนอะอยากมีไพ่เดทมาจนได้ อยากมีความรัก อยากมีความสัมพันธ์ที่ดี ไม่แต่มันไม่กล้าเริ่มต้นใหม่ เพราะมีความรู้สึกว่า มันติดค้างอะ มันติดค้างกับคนที่ อารมณ์เหมือนคุณได้เจอคนที่อยากใช้ชีวิตด้วยแล้ว แต่ว่าปัจจุบันความสัมพันธ์นี้มันไม่สักเซสสักที เออ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนที่วนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณก็ได้ แต่ว่าไม่พัฒนา ยังไม่ได้พัฒนา หรือสองเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่คุณก็เขาเป็นคนไม่โสดแล้ว อืม มีคนในชีวิตเดินด้วยแล้วอะไรเงี้ย ไปไหนมาไหนด้วยแล้วอะ หรือเขาเป็นคนที่ไม่โสดแล้ว หรือสามเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้หรอกโสด โสดไม่โสดอะไรเงี้ย แต่มันคือคนเก่าๆจริงๆ แล้วก็ เป็นโอกาสที่พลาดไป ค่ะ สามเหรียญ The Fool อืม บางท่านคือโอกาสที่หลุดลอยไปจริงๆอ่ะ ต้องการการปรับความเข้าใจ ต้องการการพูดการคุย แต่ในบางท่านน่ะ ก็คือเวอร์ชั่นที่แบบ ไม่ไหวกับตรงนี้อยาก อยากที่จะพอ ถ้าเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันนะ มันมีเวอร์ชั่นที่เหมือนแบบ ฉันเหนื่อย ฉันท้อ ฉันพอได้เปล่า อะไรแบบนั้น อืม เอาใจช่วย มี มีกันขึ้น แล้วก็มีพิจิก เอามา แต่สามารถเป็นลัคนาราศีอื่นได้หมดนะคะ ขอดูค่ะ คุณค่ะ คุณรู้สึกไงกับเขาคะชาวธาตุน้ำ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เจ็ดถ้วย จินตนาการบ้านใหญ่ไปหมด คือแบบไม่รู้จะต้อง ยังไง ไม่รู้จะต้องทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ เนี่ย เจ็ดถ้วยสองดาบ ช่วงนี้ชาวธาตุน้ำคุณฟุ้งๆไหม รู้สึกเหมือน ชีวิตฉันเป็นอะไรทำไมฉันแบบสับสนกับตัวเอง มีเลเวอร์ด้วยอะ กรกฎมิถุน เด็กถือไม้ Emperor เมษ เดี๋ยวมันดูเบี้ยวมาก <laughs> เดี๋ยวไปมาเดี๋ยวต้องมานั่งจัด นั่งจัดเหมือนไพ่ธาตุลมอีก อ่ะ โอเค ดีขึ้นนะ ขอไพ่หน่อย แล้วเขารู้สึกไงกับคุณนะชาวธาตุน้ำ The Fool Devil Tower Oh my god ดูเป็น Major Arcana หมดเลยเหรอ Hermit King ดาบ เมื่อกี้ Queen Queen ดาบ นี่ก็เป็น King ดาบ หนึ่งดาบ โอ้ เหมือนคนตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างอะ ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ โอเค มาจากในหน้าไพ่ เออ ชาวธาตุน้ำ ณ ปัจจุบันน่ะ ด้วยไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะ บางท่านก็ไปมูไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา แต่พี่มีความรู้สึกว่าเจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของแบบความจินตนาการ ความจินตนาการ การคิดฟุ้ง การไม่อยู่กับปัจจุบัน คือถ้าณปัจจุบันคุณนั่งกินข้าวอยู่อะ สิ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่ข้าว มันเป็นอย่างอื่น อยู่ในหัวคุณอะอืม มันมีจินตนาการไม่อยู่กับปัจจุบัน มีความล่องลอยประมาณนึง อยู่ ซึ่งในบางเคสอะ มันอาจจะเป็นการล่องลอยเกี่ยวกับใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แล้วไปโฟกัสเรื่องงานก็ได้ แต่ในบางเคสมันคือเรื่องของคนรักเลย คุณมีความจินตนาการ มีความสงสัยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำ อืม ซึ่งคนคนนี้ของคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่เจอในที่ทำงานก็ได้ หรือเจอในที่เรียนก็ได้ แต่คุณมีความรู้สึกเหมือนคุณจะพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ไปเจอเขา ไพ่ขึ้น Chariot แล้วมันมี Lovers เหมือนคุณได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่างมา แล้วคุณค่อนข้างสงสัยเกี่ยวกับคนคนนี้ มันดูมีแนวโน้มจะเป็นคู่ แล้วมันก็ดูมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์เนี้ย มันจะได้กลับมา ถ้ามันเป็นคนเก่า แต่ถ้าเป็นคนในปัจจุบันที่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับความสัมพันธ์ อยากออกเหลือเกินความสัมพันธ์เนี้ย พี่จะบอกว่า คุณ คุณพยายามบอกตัวเองว่าคนนี้เป็นคู่คุณ แต่เป็นคู่ที่มันทรหด Chariot คือไม่ใช่เวอร์ชั่น คู่ความสัมพันธ์แบบ smooth อะ ความสัมพันธ์แบบ เวอร์ชั่นแบบ ก็ทนทนกันไป มันมีอย่างนั้นอะ ซึ่งแบบ ถ้าถ้าในลักษณะประมาณนี้นะ เออ หนึ่งเนื้อคู่ไม่ได้มีคนเดียว สองจงพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วก็ เรียกว่า ทำมันให้ดีที่สุดละกันขอใช้คำนี้ อืม เพราะว่า ในบางเคสอะพี่รู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ในโหมดของความสับสนความไม่แน่ใจนู่นนี่นั่นคุณคุยกับตัวเองให้มันจบก่อน จริงๆจากในหน้าไพ่นะ มาดูในฝั่งเขาสิ ชาวธาตุน้ำ ในฝั่งเขานะคะมี The Fool Devil Tower Hermit King ดาบแล้วก็หนึ่งดาบถ้ามันเป็นเคสคนเก่าอ่ะ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำอะไร ไม่ได้ไปมากกว่าการปล่อยไป ส่วนหนึ่งอ่ะมันมีจังหวะบางอย่างที่เขารู้สึกว่าจังหวะที่ทำให้คุณและเขาทะเลาะกันมันไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดี บางเคสเข้าเข้ามาหากันเจอกันตอนที่เป็นความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนอ่ะอันนี้มันไปต่อได้ยากอยู่แล้วใช่ปะ แต่ในบางเคสอ่ะ <coughs> มันไม่ใช่แค่นั้น มันมีเรื่องของความหงุดหงิดมันมีเรื่องของความ toxic มันมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มาเจอกันแล้วแบบ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อรู้สึกแบบมันไม่ค่อยโอเคอะค่ะจนสุดท้ายทำให้เหมือนแบบ จะต้องเลือกที่จะปล่อยเลือกที่จะวางความสัมพันธ์นี้ไปเพราะว่า ไม่อยากรู้สึกไม่โอเคไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยอ่ะถ้าเป็นเคสคนเก่าอะนะ แล้วก็ ส่วนหนึ่งอ่ะอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้า ถ้าทักมาหาคุณถ้าสมมติมันจบไม่สวยจริงๆอ่ะถ้าทักมาหาคุณอ่ะ คุณน่าจะแบบไม่ต้อนรับเขาอ่ะ เออคุณน่าจะไม่ต้อนรับเขาคุณน่าจะไม่โอเคกับเขาเพราะว่า สถานการณ์ตอนนั้นมันดูมีปัญหาจริงๆนะคะ ถ้าเป็นเคสคนในปัจจุบันในชีวิตของคุณ อืมการได้ห่างกัน การได้คิดไตร่ตรองการได้คิดทบทวน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในบางเคสอะ เหมือนตัวเขาเองจะ พยายามเวทข้อดีข้อเสีย ในการมีคุณในชีวิต อืม เขากำลังอยู่ในโหมดของการตัดสินใจในเรื่องของการที่จะมีหรือไม่มีคุณในชีวิต ชาวธาตุน้ำ อืม คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมา มันมีอะไรที่มันถูกผูกโยงกันไว้บ้างไพ่เดวิลอ่ะ อืมสิ่งเนี้ย จะเป็นตัวตัดสินว่า จะไปต่อกันหรือไม่ในสถานะของคนรัก ในหน้าไพ่ขึ้นประมาณนี้นะคะ เอาใจช่วยนะ อ่ะ ไปดูซิ การ take action ในความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ค่ะ ชาวธาตุน้ำ เขาจะ take action อะไร เขาคิดจะ take action อะไรกับคุณคะ ชาวธาตุน้ำ ห้าถ้วย มันเหมือนอารมณ์แบบ ถ้ามันไม่ได้ไปต่อ เขาก็เสียดายอะ เอาจริง มีห้าถ้วย มี Devil มีสามถ้วย อืม เอาดีๆ ถ้าจะออกมาก็ออกมา หนึ่งดาบ สามไม้ แล้วก็ไพ่คิงถือถ้วย โอเค ในหน้าไพ่ชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์นี้นะ พี่ใช้คำหนึ่ง เขาจะเลือกคนที่เขารัก อืม ถ้ามันคือปัญหาเราสองสามคนนะ หรือมันมีช้อยมีทางเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่ได้ใช้ตรรกะในการเลือก แต่เขาจะใช้ใจในการเลือก เขาจะเลือกคนที่เขารัก เขาจะเลือกอยู่กับคนที่เขารัก อืม ความรักจะเป็นตัวนำทางความสัมพันธ์นี้ เห็นอย่างนี้นะ มันอาจจะเป็นการเลือกที่มันต่าง ก็คือถ้าเขาเลือกอะไรมา ไม่ว่าผลมันจะได้ไปต่อกับเราหรือไม่ได้ไปต่อกับเราอะ ในสถานะนั้นอะคือเขาเลือกด้วยใจ มันคือการเลือกด้วยใจแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเลือกที่จะยังอึด ยังสู้ ยังลุย ยังไปต่อกับเราอะ คุณต้องนับถือใจเขา เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่เปิดมาตอนแรกมาดูเป็นความสัมพันธ์ที่แบบถ้าคบกันอยู่อะ มันก็ภาษาชาวบ้านคือเหม็นขี้หน้ากันประมาณนึงละ อืม แต่ถ้าเป็นแบบเวอร์ชั่นคนเก่าๆอะ แล้วเขามีโอกาสวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์และถึงแม้ว่าหน้าตาความสัมพันธ์มันจะแย่มากอีตอนที่เลิกกันไปอะ กลับมาเป็นเพื่อนกันก็ยังดีอะ ก็ไม่ได้อยากที่จะเป็นเพื่อนหรอก ก็มาในเวอร์ชั่นคนที่อยากรักนั่นแหละ แต่เพียงแค่ว่าณปัจจุบันน่ะ ด้วยความที่ถ้ามันแย่มากอะ มันไม่สามารถกลับไปที่สถานะเดิมได้ การกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตกันแล้วให้ได้สถานะอื่น อย่างน้อยก็ยังดี อารมณ์แบบนี้ อืม อารมณ์แบบอย่างน้อยก็ยังดี เพราะว่ายังดูแบบ ก็ชัดเจนว่าเขายังคงมีใจให้กับคุณนะนะ ชาวธาตุน้ำ โอเค ขอไพ่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะธาตุน้ำ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาค่ะธาตุน้ำ เลเวอร์ บุญบาปเลิกกันไม่ขาดนะ ไพ่อย่างเงี้ย ต่อให้แบบ <laughs> สถานการณ์จะเย็นขนาดไหนก็ตาม สองถ้วย Temperance สามเหรียญ อืม เก้าไม้จริง ห้าไม้เท้า ชัดเจน ถ้าเป็นคน ที่อยู่อยู่ในความสัมพันธ์กันไม่ได้เลิกกันหรอก หน้าไพ่แบบเนี้ย ก็ยังตีกันต่อไป ก็ยังลุย ยังไฟติ้งกันต่อไป แต่มันก็จะมีการปรับตัวเรื่อยๆนะ อ่ะ อันนี้คือข้อดี ยังมีการปรับตัวเรื่อยๆ แล้วพี่บอกแล้วว่า ต่อให้สถานการณ์ในความสัมพันธ์มันจะเฟล หรือมันจะนู่นนี่นั่น หรืออะไรยังไงยังไงก็แล้วแต่ ถ้ามันได้เลือกมันเลือกด้วยความรัก ถ้าเขาได้ลงเอยกับคุณแล้ว เขาอยากไปต่อคุณแล้วอะ มันคือด้วยความรักแล้วอะ และถ้ามันไปต่อไม่ได้อะ ด้วยเหตุผลหรืออะไรก็ตามอะ นั่นแปลว่าไม่ได้รักแล้ว คนคนนี้ที่ยังอยู่กับคุณเพราะเขายังรัก คำนี้สำคัญ อืม เพราะในบางเรื่องอะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันเกินเยียวยา สำหรับชาวธาตุน้ำคุณจะรู้ดี ถ้าใครกำลังเจอปัญหาประมาณนี้อยู่ ทะเลาะกันทุกวัน งอแง งองแงง นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย ปัญหา หลายเรื่อง แต่เพราะที่ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็เพราะว่ายังรัก อืม ถ้าเป็นเคสคนเก่าเหรอ เคสคนเก่าๆ พี่ว่าก็จะหาโอกาสในการกลับมาด้วยความที่เชนมันเป็นคู่กันนะ แล้วมันยังไม่หมดวาระซึ่งกันและกัน แต่ว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์เนี้ย เออ ส่วนหนึ่งพี่แอบมีความรู้สึกว่าตอนที่ทะเลาะกันน่ะ มันมีคนเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อน เราถ้าจะเหมือนแบบอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์จริงๆอ่ะ ก็กลัวมีปัญหากับเพื่อน เพราะเพื่อนก็อาจจะอยู่ในจุดที่ support อ่ะ support คุณหรือ support เขาในตอนที่จะอยู่จะไปในความสัมพันธ์กันประมาณเนี้ย พอคุณจะกลับมาคบกัน มันก็เลยเกิดสภาวะแบบ จะมีปัญหากับเพื่อนไหมนะ อย่างนี้ก็ได้ เพราะตอนจะไปเนี่ย เพราะตอนจะเลิกกับเขานี่ก็ หืม ดราม่าเต็มที่เลย แต่สักพักจะกลับมาคบกันเนี่ย เพื่อนก็จะมีความรู้สึกว่า แล้วเห็นพวกเราเป็นแบบเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ย เออ คุณก็อาจจะกลัว การมีปัญหากับกับเพื่อนกองเชียร์คนใกล้ตัวนะคะ เป็นไปได้ เป็นไปได้ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ มันก็คือเวอร์ชั่นที่ รู้แหละว่ามันต้องได้กลับมา แต่ว่า ยังกลัว สถานการณ์เก่าๆว่ามันจะจบแบบเดิม มันจะมาอยู่แล้วมันจะมาทะเลาะกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันคงต้องมีสภาวะการปรับตัวทัศนคติประมาณหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่คุณตั้งใจไว้แล้วนะ ว่าถ้าได้คนเก่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าแบบคุณปล่อยให้เขากลับเข้ามาในชีวิต นั่นก็แปลว่าโอเค คุณจำได้แหละว่ามันมีโมเมนต์ดีๆร่วมกัน แต่เพียงแค่ว่า มันก็มีบางอย่างแหละ ที่มันมีเหตุและผลของมันที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนเก่าของอีกคนหนึ่งไป เพราะถ้ามันยังดีอ่ะ มันจะยังเป็นคนในปัจจุบันถูกต้องไหม อ่ะ ประมาณนี้ แต่พี่ก็เห็นการได้กลับมานะ จากในหน้าไพ่เนี่ยนะ ไปดูซิถ้าเขาพูดกับคุณตรงๆได้เขาอยากบอกอะไร ชาวธาตุน้ำอะไรอ่ะ I'm sorry เขาบอกแล้วว่าเขา sorry ถ้าผมทำอะไรผิดไป ถ้าฉันทำอะไรผิดไป ฉันขอโทษ ฉันเสียใจจริงๆ นะคะ อ่ะ ขอไพ่หน่อยนะคะ Love is the answer รักคือคำตอบ พี่พูดแล้ว พี่พูดหลายครั้งมากในคลิปนี้ว่าแบบ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันได้ไปต่อ หรือมันไม่ได้ไปต่อ มันอยู่ที่แค่คำว่ารักคำเดียว ไปต่อได้เพราะรัก และไปต่อไม่ได้เพราะไม่รักแล้ว มันแค่นั้นเลย มันแค่นั้นเลยนะ กับความสัมพันธ์เนี้ย เพราะว่ามันมีเรื่องหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างในดีเทลของแต่ละคนว่าไป แต่ว่า ถ้ามันรอดได้อะ เพราะว่ายังรักอยู่ เท่านั้นเลย I think we should see other people เนี่ย ในบางคนน่ะ บางทีมันอาจจะหมายถึงการแบบ ไปเจอคนใหม่เหอะ เหนื่อยมากแล้ว ท้อมากแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากอยู่แล้วความสัมพันธ์มันมีคนเหนื่อยจริงๆนะ ก้าวไม้อะ แบบพอเหอะ ไม่อยาก ไม่อยากรับรู้แล้ว ไม่ ไม่อยากได้ความสัมพันธ์นี้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ หรือถ้ามันเป็นเคสที่ดีความสัมพันธ์นี้มันคือการเปิดตัวนะ I think we should see other people ฉันคิดว่าพวกเรา เขาใช้คำว่าเรา ควรไปเจอชาวบ้านชาวช่อง เกิดการเปิดตัวได้ If I follow you and I could lose everything ถ้าเขาทำอะไรตามคุณทุกอย่าง สุดท้ายก็อาจจะสูญเสีย ทุกสิ่งหรือเปล่า เออ มันก็เป็นไปได้ คนคนนี้อาจจะมีบางสิ่งที่ต้องแลก ถ้าสมมติว่าจะต้องทำอะไรตามใจคุณนะ แต่ถามว่า ด้วยรักเขาอาจจะยอมก็ได้ ขอไพ่หน่อยสิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณถ้าเขาพูดตรงๆได้อะ ธาตุน้ำ Let me have you เขาอยากมีคุณในชีวิตจริงๆอะ You make my heart full นี่ไง คุณเติมเต็มเขาอะ คุณทำให้เขารู้สึกดี คุณทำให้เขารู้สึกดี คุณทำให้เขามีความสุข ทำให้เขาใจฟู นี่แหละคือเหตุผล อืม นี่แหละคือเหตุผล เพราะฉะนั้นนะ ในความสัมพันธ์นี้นะ <coughs> เสียงพี่เมย์ <coughs> ต่อให้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี หรือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีใช่ป่ะ ในเรื่องอื่นๆมันก็เป็นองค์ประกอบ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มีเรื่องของคำว่ารัก รอดได้เพราะรักไม่รอดเพราะไม่รักแค่นั้นเลย ณ ปัจจุบัน ณ ตอนนี้ในหน้าไพ่นี้นะ เอาใจช่วยชาวธาตุน้ำด้วยกับรักครั้งนี้ของคุณค่ะ เพราะรักคือคำตอบนั่นเอง และถ้าผิดพลาดอะไรลงไป สิ่งที่เขาอยากพูดคือ เขาอยากขอโทษ เขาเสียใจ นะ โอเค จบไปแล้วสำหรับดวงความรักครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคม ของชาวธาตุน้ำหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านเข้ามาแล้วมารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ